หัวข้อในวิดีโอวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ NX Realize Shape for งาน Packaging Design นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาดูกันนะครับว่า NX Realize Shape เนี่ยมันคืออะไร NX Realize Shape นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่เอาไว้สำหรับดีไซน์ part ที่มีลักษณะ SurfaceAdvance นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะใช้ตัวที่เป็นเรียกว่า Clay Model นะครับในการสร้างสรรค์ชิ้นงานขึ้นมา ส่วนใหญ่เราจะเห็นงาน Clay Model นะครับสำหรับการออกแบบพวกรถยนต์ต่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วมีหลายอุตสาหกรรมนะครับที่ใช้ตัว NX Realize Shape นะครับ เช่นอุตสาหกรรมต่อเรือ คราวนี้เราจะมาลองใช้ NX Realize Shape สำหรับงาน Packaging Design กันนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมารู้จักในส่วนของรูปทรงต่างๆนะครับใน NX Realize Shape นะครับ ไม่ว่าจะเป็นCylinder นะครับ Sphere นะครับหรือว่าทรง สี่เหลี่ยมเป็นบล็อกนะครับ อันนี้คือ shape ต่างๆ ที่จะเอาไว้ใช้ในการทำ ขึ้นรูปชิ้นงาน หลังจากที่เราได้ภาพจากโปรแกรม Illustrator หรือวาดมือต่างๆนะครับ เรานำภาพเหล่านั้นเนี่ยมาเข้าในโปรแกรม NX เพื่อใช้ในการปั้นหรือขึ้นรูปชิ้นงานด้วยตัว NX Realize Shape ต่อไปนะครับ ในหัวข้อแรกนะครับ เราจะพูดถึงคำสั่งชื่อว่า Subdivide face นะครับ เอาไว้สำหรับ แบ่งหรือ split นะครับผิว เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าทำยังไง โดยในคำสั่ง Subdivide face นะครับ ก็จะมีหน้าที่ แบ่งหรือ split ผิวนะครับ ให้มันมีขนาดตามที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ยืดหรือหดผิวนะครับที่เรา subdivide face มาได้นะครับ อาจจะทำให้ ผลิตภัณฑ์ของเรานูนขึ้นหรือ บุ๋มลงไปนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นก้นขวดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา subdivide face เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะทำ transform นะครับ เลื่อนเข้าไปให้มันเล็กลงนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะใช้คำสั่ง modeling นะครับ อย่างเช่น edge bend นะครับ ใช้ร่วมกับ ตัว RealizeShape ได้ทันทีเลย จะสังเกตว่าทำให้การทำงานของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีการแก้ไขนะครับตัว shape ของชิ้นงานเนี่ยตัว edge bend นะครับ หรือพารามิเตอร์ต่างๆ ก็จะ เปลี่ยนแปลงตามรูปทรงของชิ้นงานด้วยนะครับ ในคำสั่งถัดไปนะครับ เราจะมาดูในส่วนของ Revolve cage กันนะครับ ว่าทำยังไง ในคำสั่ง Revolve cage นะครับ เราสามารถสร้างเส้นจากคำสั่ง Sketch ปกติทั่วไปได้เลยนะครับ แล้วก็นำเส้นดังกล่าวเนี่ยเข้ามาในโหมดของ NX Realize Shape นะครับ แต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะต้องมีการ convert เส้นนี้ โดยเราจะใช้คำสั่ง attach cage polyline นะครับ ในการ convert เส้นจาก Sketch เข้ามาใน NX Realize Shape นะครับ เพื่อที่จะ revolve ใน RealizeShape ได้นะครับ หลังจากที่เรา convert เส้นเสร็จแล้วนะครับ เราก็เข้าคำสั่งในตัวของ revolve cage นะครับ โดยคำสั่ง revolve cage เนี่ย จะเลือกแบบเดียวกับ revolve ในตัว modeling ของ NX เลยนะครับ ก็มีเลือกเส้น แล้วก็เลือกแกน แล้วก็เวกเตอร์นะครับ รวมถึงจุดหมุนนะครับในการที่จะ revolve หลังจากนั้นพอเรา revolve ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้รูปทรงแบบในรูป หลังจากที่เรา revolve เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมนะครับ หรือว่ายืดหดตัวคำสั่ง revolve ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนไปจากเดิมได้นะครับ โดยที่ ถ้ามีการยืดหรือหดหรือใช้คำสั่ง transform cage เนี่ยนะครับ มันจะทำให้รูปทรงของชิ้นงานสามารถที่จะเปลี่ยนรูปทรงต่างๆได้ง่ายนะครับ โดยเราใช้คำสั่ง transform cage นะครับ ในรูปเนี่ยเราจะใช้ตัว transform เนี่ยทำให้ ตัวขวดเนี่ยมีขนาด ที่เล็กลงในบริเวณดังกล่าวนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าเราสามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงในส่วนอื่นๆ เราก็แค่จับยืดหรือหดมันตามที่เราต้องการได้นะครับ จะสังเกตว่าแค่ลากครอบแล้วก็จับลากไปนะครับ ลากเข้าลากออกนะครับ ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ โดยใช้คำสั่ง transform cage นี้นะครับ จะสังเกตว่าถ้าเกิดเราใช้คำสั่ง revolve ในตัว modeling เนี่ย จะทำงานได้ค่อนข้างยากนะครับ ต้องมาแก้ไขในส่วนของ sketch นะครับ แต่ว่าถ้าใช้ตัว RealizeShape เนี่ย จะสังเกตว่าเราทำงานได้ง่าย แล้วก็เปลี่ยนแปลง shape ได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ นอกจากเราจะเปลี่ยนแปลงเรื่องของ shape นะครับ ในเรื่องของการ ขยับขึ้นลงแล้วเนี่ยนะครับ ในตัวของ transform cage เนี่ยยังสามารถที่จะรองรับเรื่องของการ หมุนนะครับ รูปทรงหรือหมุนชิ้นงานนะครับ บริเวณต่างๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ หรือการทำให้มันมีการบิดเบี้ยวนะครับ สังเกตว่าเรา สามารถเลือก area แล้วก็สามารถบิดได้ง่ายเลยนะครับทำให้เราสามารถดีไซน์ ตัว Packaging ของเราเนี่ยไปในทิศทางที่เราต้องการหรือในแบบที่เราต้องการได้นะครับ ถ้าเรามีไอเดียอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะเอามาใส่ในตัว NX Realize Shape นี้ได้เลยนะครับ มันจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นอย่างง่ายดายนะครับ จะสังเกตว่าหลังจากที่เราใช้ตัว NX Realize Shape เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับของเราเนี่ยได้มีความหลากหลาย แล้วก็มีไอเดียที่เราสามารถใส่เข้าไปได้อย่างเต็มที่นะครับ เนื่องจากว่าเรามี tool หรือคำสั่งเนี่ยที่ใช้ในการ ช่วยเหลือนะครับได้เยอะขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถดีไซน์ Packaging รูปทรงต่างๆเนี่ยได้รวดเร็วนะครับ แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเองนะครับ เราสามารถได้อีกดีไซน์หนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับ ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ออกแบบผลิตภัณฑ์อย่างมากนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของคำสั่งที่ชื่อว่า connect cage นะครับ ก็คือคำสั่งนี้เอาไว้สำหรับใช้ในกรณีที่เราต้องการจะเชื่อมต่อตัว ดีไซน์ที่เราได้ดีไซน์ไว้นะครับ ในคำสั่ง NX Realize Shape เนี่ยกับ part ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ที่เป็น standard นะครับ เราสามารถที่จะใช้ให้มันจอยให้มันติดกันได้นะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันว่าทำยังไงนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการรวมกันระหว่าง RealizeShape ที่เราได้ดีไซน์ไว้กับ Standard Part ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ เราเอามาวางไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้คำสั่งที่ชื่อว่า connect cage นะครับ เชื่อมต่อกันระหว่าง 2 จุดนะครับ สังเกตว่ามันทำได้ง่ายเลยนะครับ มันจะ วิ่งขึ้นไปหานะครับตัว Standard Part หรือตัว Part ที่เราได้มีอยู่แล้วนะครับ สังเกตว่าทำง่ายหลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันยืดไปติดแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เราสามารถที่จะใช้คำสั่งตัวที่ชื่อว่า transform cage นะครับ ในการตกแต่งอีกนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันสวยงามนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเวลาเรา ยืดออกไปแล้ว หรือว่าไปติดกับตัว standard part แล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาว่า shape อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับ หรือว่ารูปทรง มันอาจจะไม่ได้นะครับ เราก็สามารถใช้คำสั่ง transform cage ในการ เชื่อมต่อ หรือว่าดีไซน์ปรับเปลี่ยนอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะสามารถใช้คำสั่งอื่น อย่างเช่นตัว transform หรือว่า คำสั่งอื่นเนี่ยเอาไว้สำหรับ ดีไซน์ส่วนอื่นๆ เพิ่มเติมต่อเนื่องต่อไปได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าเราสามารถที่จะทำตัว Packaging ตัวนี้นะครับ ให้จบภายในคำสั่งนะครับชุดเดียวนะครับ หรือว่าคำครั้งเดียวได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำเข้ามาทำบ่อยๆนะครับ จะสังเกตว่าเวลาผม นะครับดีไซน์ part ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการใช้งานร่วมกันระหว่างตัว RealizeShape นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งในคำสั่ง Modeling พื้นฐานครับ อย่างเช่น Edge Bend ต่างๆ นะครับ สังเกตว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ โหมดต่างๆ เนี่ยได้ง่ายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RealizeShape Modeling Modeling ไป RealizeShape นะครับ สังเกตว่าเราทำง่ายมากนะครับ ไม่มีความซับซ้อนเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้คำสั่ง Shading นะครับ เพื่อดูความสวยงามของรูปทรงของชิ้นงานได้คร่าวๆก่อนนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นคำสั่งที่ชื่อว่า Tube cage นะครับก็คือการทำ RealizeShape นะครับในลักษณะที่เป็นเหมือนกับเป็นท่อนะครับ เอาไว้สำหรับ ดีไซน์นะครับ part ที่เป็นลักษณะเป็นทรงกลมยาวๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ ในคำสั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเอาคำสั่ง tube cage นะครับ มาใช้ในการทำ หูจับนะครับของผลิตภัณฑ์ที่อาจจะทำไว้ก่อนแล้วนะครับ หรือเป็นโมเดลก่อนหน้านี้นะครับ อาจจะมีการเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถใช้คำสั่ง RealizeShape มาช่วยได้นะครับ ก็ในคำสั่ง tube cage นะครับ เราสามารถเขียนเส้น polyline นะครับ จากในตัว RealizeShape เลยก็ได้นะครับ หรือว่า จะเขียนโดยใช้คำสั่ง sketch ข้างนอกแล้วมา convert มาเป็น polyline ข้างในก็ได้นะครับ เราหลังจากนั้นที่เราได้เส้นแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง tube cage นะครับ มันจะสร้างเป็นท่อแบบนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งขนาดต่างๆเนี่ยนะครับ กว้างยาวเนี่ย หรือว่า รูปทรงได้ง่ายนะครับ ในส่วนของหัวข้อตรงนี้นะครับ เราจะทำในส่วนของการ symmetric นะครับ ก็คือทำ ปรับด้านเดียวนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยจะมีการเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องปรับทั้งสองด้าน เพราะว่าถ้าปรับเองทั้งสองด้านเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง symmetric และเลือก plane ที่เราต้องการที่จะให้มัน symmetry นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราปรับสังเกตว่าเราปรับด้านหนึ่งปุ๊บนะครับ อีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากันนะครับทำให้เราสามารถทำงานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ จะสังเกตว่าเราทำแค่ด้านเดียวนะครับ ที่เหลือก็จะทำให้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยความสวยงามเนี่ยก็จะทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ ก็จะ มีความสวยงามเท่ากันนะครับ หลังจากที่มีการปรับนะครับในส่วนของ Tube Cage นะครับ จนเป็นที่พอใจแล้วเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับขนาด หัวท้ายนะครับ หรือว่าตรงกลางเนี่ยให้ smooth หรือว่าให้มันสวยงามกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราได้มีอยู่แล้วนะครับคือตัวสีเขียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถ ปรับ ได้เนี่ยนะครับ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวคำสั่งที่เป็น Tube Cage ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ร่วมกับตัว สีเขียวซึ่งเป็น Modeling ปกติได้นะครับ สามารถ จอยรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไป ทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าในตัวของ NX Realize Shape เนี่ยค่อนข้างที่จะออกแบบมาตัวคำสั่งเองเนี่ยให้ทำงานร่วมกันได้อย่าง ค่อนข้างลื่นไหลนะครับ สังเกตว่าผมทำมาเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้สวยมากนะครับ ก็อาจจะทำให้เห็นคอนเซปต์คร่าวๆได้ว่า สามารถใช้ NX Realize Shape เนี่ยร่วมกันกับตัวคำสั่งอื่นได้นะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดว่ามันยังไม่โอเคเนี่ย เราก็สามารถที่จะปรับเพิ่มหรือลดนะครับ ในส่วนของ shape จุดต่างๆนะครับ ได้ง่ายนะครับทำให้มันเวลาลดเวลาในการดีไซน์ part ของเรานะครับ ให้ลดน้อยลงนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว SynchronousModeling นะครับ ก็ในคำสั่งตัว SynchronousModeling เนี่ยนะครับจะอยู่ในหัวข้อ Modeling นะครับ ก็เอาไว้สำหรับแก้ไขนะครับชิ้นงานนะครับที่อาจจะมีพารามิเตอร์ก็ได้ หรือว่าไม่มีพารามิเตอร์ก็ได้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบขวดนะครับ จากเดิมๆนะครับ เราเป็นขวดที่มีฝาลักษณะ ตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการดีไซน์ใหม่เนี่ยนะครับ ให้มีหัวนะครับหรือฝาขวดเนี่ยปากขวดมีลักษณะเอียง 45 องศานะครับ ในส่วนของ SynchronousModeling เนี่ยสามารถแก้ไข คอนเซปต์แบบนี้นะครับได้ง่ายเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ อย่างในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นการหมุนนะครับฝาขวดนะครับให้เอียงไป 45 องศานะครับ เราใช้คำสั่ง SynchronousModeling ที่ชื่อว่า move face นะครับ แล้วเราก็เลือกบริเวณ ปากขวดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใส่แกนที่เราจะต้องการจะหมุนนะครับ ให้มันแล้วก็ใส่จุดหมุนนะครับ แล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับหมุนไปประมาณ 45 องศาตามที่เราได้ดีไซน์ไว้นะครับ ในรูปเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะหมุนด้านไหนก็ได้นะครับ สังเกตว่า เราสามารถที่จะ move face นะครับไปได้ง่ายเลยนะครับ หลังจากที่เราหมุนหรือว่า move ไปได้แล้วเนี่ยในตำแหน่งหรือองศาที่เราต้องการแล้วเนี่ยนะครับ ก็เราก็กดโอเคไปเนี่ย ตัว part นะครับของฝาขวดเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการละสังเกตว่าในตัวของ SynchronousModeling เนี่ยนะครับสามารถช่วยในการแก้ไขงานนะครับ ได้ง่ายและก็สะดวกรวดเร็วมากเลยนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับของ SynchronousModeling นะครับ ก็จะเป็นคำสั่งนะครับที่ไว้ในการแก้ไขเช่นงานเช่นกันนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ครับก็คือคำสั่ง delete face นะครับ ก็คือ delete บริเวณผิวนะครับ หรือ ส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ หลังจากนั้นผมใช้คำสั่ง move face นะครับ คือ move ลงมานะครับ move ขวดลงมา เพื่ออาจจะลดขนาดให้มันเป็นขนาดไซส์เล็กนะครับ อย่างที่เราต้องการนะครับ หรือว่าอาจจะขยายนะครับไซส์ขวดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มีรูปทรงที่แตกต่างไปนะครับ หรือว่าอาจจะลบ detail ต่างๆนะครับของพื้นผิวหรือว่า รูปทรงต่างๆของขวดนะครับ แล้วก็ค่อยแก้ไขใหม่นะครับ อาจจะ ริ้วรอยหรือร่องต่างๆเนี่ยนะครับ อาจจะห่างเกินไปนะครับ ผมก็ลบทิ้งแล้วก็แก้ไขเพิ่มเข้าไปใหม่นะครับ ให้มันมีความถี่มากขึ้น หรือว่า จำนวนที่มัน match กับ รูปทรงต่างๆ ที่มันเปลี่ยนไปนะครับ สังเกตว่า Synchronous เนี่ยใช้งานได้ง่ายเลย โดยที่ไม่จำเป็นต้องสนใจพารามิเตอร์ที่เราได้ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้นะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ NX Realize Shape และก็ SynchronousModeling นะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะ ให้ความรู้แล้วก็อาจจะให้ทุกคนที่ได้ชมเนี่ยนะครับ ได้รับประโยชน์นะไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณครับ